คุณครูก็มีคำศัพท์ คำศัพท์ พานักเรียนอ่านก่อนนะคะอ่านคำศัพท์ลงก่อนนะคะ Good นะคะ ข้อหนึ่งลูก good แปลว่าอะไรเนาะดีนะคะ good ดีนะคะ good นะ ดีนะคะ big ใหญ่ big ใหญ่นะคะ new new ใหม่ new ใหม่ fat อ้วนนะคะ fat อ้วน far ไกล far ไกล hot ร้อน hot ร้อน wet เปียก wet เปียก long ยาว long ยาว strong แข็งแรง strong แข็งแรง happy มีความสุข happy มีความสุข high สูง high สูงนะ clean สะอาด clean สะอาด beautiful สวย beautiful สวย tall สูง tall สูง kind ใจดี kind ใจดีนะคะ lazy ขี้เกียจ lazy ขี้เกียจนะคะ bad ไม่ดี bad ไม่ดี small เล็ก small เล็ก old เก่าแก่ old เก่าแก่ อ่านตามครูนะคะ thin ผอม thin ผอม near ใกล้ near ใกล้ cold เย็น cold เย็น dry แห้ง dry แห้ง short สั้น short สั้น weak อ่อนแอ weak อ่อนแอ sad เศร้า sad เศร้า low ต่ำ low ต่ำ dirty สกปรก dirty สกปรก ugly น่าเกลียด ugly น่าเกลียด short เตี้ย short เตี้ยนะคะ Cruel โหดร้ายนะคะ cruel โหดร้าย diligent ขยัน diligent ขยันนะคะมาดูหน้าต่อไป อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่า write the opposite adjective ให้เขียนคำตรงกันข้ามนะคะ เขียนคำตรงกัน ตรงกันข้ามกัน เช่นข้อ 1 ใช่ไหมคะ ให้คำว่าอะไรมาลูก big ใช่ไหมคะ big แปลว่าใหญ่เราก็เขียนคำตรงกันข้ามของเขาคืออะไรคะ small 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 แปลว่าเล็กใช่ไหมคะ bad ไม่ดีก็เขียนคำว่าอะไรคะ good ใช่ไหมคะ good แปลว่าดีใช่ไหมคะแบบฝึกหัดมีทั้งหมด 15 ข้อนะคะให้นักเรียนกลับไปดูคำศัพท์หน้าที่แล้วได้นะมีอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะแปลจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งคำศัพท์นะคะมีอยู่แล้วในหน้าแรกที่เราฝึกอ่านกันไปนะคะเขาให้คำว่าอะไรมาลูกเขาให้ประโยคว่าคุณครูใจดีนะเขาบอกว่าเอา adjective นะ adjective นะคะให้อยู่หน้าคำนามนั่นหมายความว่าให้เอา adjective ให้เอาคำคุณศัพท์ขึ้นก่อน เช่นคุณครูใจดีถ้าภาษาไทยเราใช่ไหมภาษาอังกฤษก็จะทำไมเอาใจดีขึ้นมาก่อนแล้วคุณครูไว้ทีหลังแต่เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเช่นอะไร kind teacher ใช่ไหมคะคุณครูใจดีแบบนี้นะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะนักเรียนค่อยๆทำนะคะลูกค่อยๆทำฝึกทำไปนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะอีกคลิปหนึ่งคลิปนั้นเป็นเฉลยนะนักเรียนไม่ดูเฉลยก่อนนะคะนักเรียนต้องดูทำก่อนพยายามทำก่อนได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นนะครูไม่ได้ซีเรียสว่าจะถูกมากถูกน้อยแต่คุณครูจะชื่นใจมากเลยถ้านักเรียนนะทำทั้งหมดได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เปิดเทอมนะคะบ๊ายบายค่ะ